เฮ้ย นี่หิวข้าวมากครับเร็วเลยครับตอนนี้รออาหารนะครับ เราไปไหน
เป็นครูอยู่ไหม
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวนอกบ้านใช่ไหมแต่อุปกรณ์การไปกินข้าวของเราเนี่ยเหมือนแม่งจะไปอยู่สี่สาห้าวันอ่ะเราไปดูกันว่าเราไปกินข้าวที่ไหนไปไปไปนี่เรามาถึงพื้นที่ที่เราจะทำการแคมป์กันแล้วนะครับแคมป์อันยาวนานใช่ไหม
สี่ครับ
สี่วัน
สี่ชั่วโมง
กำลังเอาของลงนะครับขาดไม่ได้แม่ง
ไม่คืออาหารอร่อย
<laughs> ไม่ตายแล้ววันนี้วิวข้างหลังก็จะโอ้ค่อนข้างสวยนะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าที่ไหนเดี๋ยวไปเอาของลงรถก่อนของเยอะชิบหายเลยอันนี้คือไมยราบนะครับเวลาสัมผัสมันจะตอบสนองต่อสิ่งเร้านี่เรามาอย่างนี้มันก็จะมีแบบ <laughs> เหี้ยอะไรมึงเนี่ยไมยราบกู เย็ดอะไรวะ เออ
น้ำ
เอาของลงก่อน ครั้งก่อนเนี่ยไอเสาตัวเนี้ยมันหักนะครับเนี่ยรอยรอยหักเห็นไหมทีนี้เราได้เสาใหม่มาก็คือเสาตัวนี้
กว่าเดิม
มันใหญ่แล้วก็หนากว่าเดิมนะครับสามารถรูดได้ยืดเป็นหงอคงเลยมึง
ใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าหักเหมือนเดิมไหมใช่หักเหมือนเดิม
<laughs> เดี๋ยวเรามาทดสอบไอเสาตัวนี้ดูนะครับ
เสียดายเสียดายลมไม่มี
จะเป็นยังไง เราไม่มีอยากเจออยากเจอ <laughs> ตัดภาพไปตอนที่กูกางเสร็จแล้วดีกว่า <laughs> ไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้เอาละครับตอนนี้ก็ทำการกางตาบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้มันคือมันมันอุปกรณ์มันจำกัดเพราะว่า <laughs> เราลืมเอาสมอที่ดึงไอ้เชือกอะมามันก็เลยไม่สามารถเอาไปต่อกับพื้นได้นะแต่ก็ใช้ไอ้พวกก้อนหินใช้อะไรพวกเนี้ยดึงไว้ชั่วคราวนะครับแต่ถ้าเกิดเจอลมนี่คือเละอีกแน่นอนเดี๋ยวมาดูต่อครับว่าจะทำอะไร นี่
Shopee มีให้คุณทุกอย่าง
กางเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกูก็อยากเห็นเนี่ย
แล้วหน้าเรามาตีเล่น นะ
ทำมาจากอะไร
โรงงาน
เฮ้ย เออวางอย่างนี้ จึง เอาเรื่องเอาเรื่องเก้าอี้
เอาตัวใหญ่ก่อนเลย
อ่ะเก้าอี้นี้เก้าอี้ปานัท <laughs> โอ้โหมึงอุปกรณ์ของมึงเยอะชิบหาย
เราก็เอามานั่งเล่นกันเฉยๆเลยนะ
นี่ต้องต้องตั้งแบบเฉียงหันหน้าเข้ากันด้วยใช่ไหม
สไตล์มากินแคมปิ้งยังหันหน้าเข้าหากัน
อืม
ถ้าหันตูดเข้าหากันมันจะดูไม่ดี
ไม่เป็นอย่างอื่นมีอะไรอีกอะไร
ก็เก้าอี้เหมือนเดิมแหละ
เก้าอี้อีกมึงเก้าอี้เยอะชิบหาย
เอาจริงๆมันก็ครบสามคนน่ะแต่ปานัทไม่อยู่ไง
อืม
นี่ก็เก้าอี้มันเลยเกิน
เรามาซ้อมเพราะว่าเราจะไปแคมป์ยาวเราจะไปแคมป์ยาวแปดวันเนี่ย
อ๋อซ้อมซ้อม กี่วันนะ มึงไปใครอ่ะ
<laughs> มันไปกับมึง
โอเคโอเคเดี๋ยวไปตัดภาพไปตอน
ตอนทำอาหารนะ
เออตอนทำอาหาร
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะตกนะครับบรรยากาศก็ดีใช้ได้นะเมื่อกี้เมื่อกี้ใครขับรถผ่านนะมีคนขับรถผ่าน
อ่า
เรายกมือไหว้ทำไมเขาต้องไหว้เราอะ
เออ มันคงคิดว่ากูเป็นครูพวกมันแหละเออแต่ถามว่าเป็นครูอยู่ไหม
เป็น <laughs> บรรยากาศโคตรดีตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีลมไม่ได้มีอะไร โอ้ยสวยงามครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ด้านหน้าของตับของเรานะครับแต่ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มมา
ไปขนของค่ะ
ตึ๊บนี
มันเยอะมากเล่ย
ตอนนี้หิวข้าวมากครับเร็วเลยครับ
เหมือนจะมียุงนะครับ เขาห้ามพูดลาวออก
<laughs> กินน้ำส้มทำไมส้มจัง <laughs> ไปะเดี๋ยวเราทำอาหารกันครับ สเตฟานนายจะเข้าใกล้อาหารไม่ได้นะ นายต้องออกไปไกลๆ เข้าใจไหม อย่าเข้าใกล้อาหาร เมนูวันนี้มีอะไรบ้างฮะ
ไม่รู้
เอาตอนนี้รออาหารนะครับ คือแบบตอนแรกอะนึกว่าจะมาทำให้กูกิน ซื้ออาหารสำเร็จรูป <laughs> นึกว่าจะมาหมักหมูมาหั่นหัวหอมมาอะไรอยู่นี่
กูก็ทำให้กินไง มันจะกินได้ยังไง ถ้าเราไม่ทำให้มันสุกก่อนถูกไหม
แล้วเราจะกินยังไงเจ๊ คือตักออกมาเป็นชุดเหรอ
ใช่ใช่เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยใครถ้วยมันเลยค่ะ
อันนี้
วิธีการตอกไข่มือเดียว
ตอกยังไงฮะ
เจมันยังไม่เดือดเลย แกจะใส่ไข่ลงไปทำไม
อันนี้คือต้องใส่เนยใส่อะไรไหมครับข้างใน
ใช่ค่ะ ใส่เนยลงไปก่อนนะคะ
บ้าเหรออันนี้มันเป็นถุงหมูเอาเหรอ
แล้วไอ้ต้องยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไข่
อ๋อไข่นี่ก็คือไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่หมาหอมเนี่ย
<laughs> มันจะไหม้นะเนี่ย ตอนนี้เขาก็กำลังทำอาหารกันอยู่นะ มีการปรุงอาหารมีอะไร เดี๋ยวต้องมาดูว่ารูปแบบอาหารเนี่ยจะออกมายังไงนะครับ
ไปไป
นี่นะคะ เราก็จะหมูหมักนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ
อ๋อใส่เข้าไปก็ซุกี้ดิ
ใช่ใช่เพราะเราทำคุกกี้ไง
มึงว่าฝนตกไหม
ฝนลินตอนเนี้ย
เป็นฟลอย ลินอะไร
<laughs> กลัว มาม่าด้วยเหรอ
ใส่มาม่าทำไมอ่ะ
อ้าวก็รู้แล้วอยากใช้น้ำเขาเนาะ
<laughs> ตายฮะ
เรากางหลังคาไว้แต่มาทำข้างนอก
อืม ครับตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบจะหกโมงแล้วนะครับ คนเริ่มทยอยกลับแล้ว เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปไว้ใน tarp บรรยากาศก็ใช้ได้เลยวันนี้นะครับ เหมือนแบบ feel แคมป์อ่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับตอนนี้
ไหน ขอดูหน่อย
สวยมาก
ตกแล้วตกใส่ก้อนเมฆ
เฮ้ย แล้วก็เอาเครื่องบินอ่ะ บินฉลับฉลับกับน้ำให้ดูนะครับล้อเล่น
โอเค ลงอย่างเท่อะ
พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งมีสมาชิกมาเพิ่มแล้วก็มีอาหารมาเพิ่ม
เอาเอา
ส่วนเราเป็นไง
ก็อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเมนูปลาจะลงไปจับปลา
ฮะฮะจับปลาตอนกลางคืน ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เริ่มมืด เริ่มมืด เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในเต็นท์กันฮะ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยอิ่มหลาย
อิ่มหลายในบ้านเราอย่าพูดลาว
อ๋อ อิ่มมากเลยครับ
เหมือนหมดฤทธิ์อาหารเยอะแยะเลยนะครับ
ไม่
ตอนนี้แม่งอืดแล้ว แต่เหมือนจะกินไม่ไหวใช่ไหม เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เลย ไม่ใช่ คลิปหน้า คลิปหน้า ปิดคลิปให้หน่อย
คลิปหน้า คลิปหน้าครับค่อยเจอเพราะว่าวันนี้อยากกลับแล้วครับยุงกัดปิดคลิปครับ